ช่วงดวงตาเห็นธรรม
ช่วงดวงตาแห่งธรรมวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสผู้เชี่ยวชาญด้านอภิญญาจิตและเมตตาธรรมสอนเรื่องของการเปิดกรรมมากว่า 40 ปีอยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะได้ทราบกันเสียทีนะครับว่า ทำบุญอะไรเราถึงจะได้มีวิมานอยู่บนสวรรค์เมื่อครั้นที่เราเสียชีวิตลงแล้วได้ไปอยู่บนสวรรค์จะได้มีวิมานอยู่คงต้องมาฟังจากท่านอาจารย์นะครับว่าวิมานที่เขาพูดกันนั้นมีจริงหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ วันนี้ก็ ถือเป็นหัวข้อที่ว่า เป็นความรู้พื้นบ้านนะครับสำหรับหลายๆท่านโดยเฉพาะผู้ที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศล นะครับที่ยังติดทางโลกอยู่นะครับการบำเพ็ญกุศลนั้นเรามีอยู่3ระดับคือระดับต้น ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงคือเป็นปรมัตถ บารมีก็คือต้องการบรรลุซึ่งพระนิพพานไม่ปรารถนาจะอยู่บนโลกใดๆทั้งสิ้นแล้วก็คือทิ้งทุกอย่างหมดสิ้นนะครับการปฏิบัติ ในระดับ สูงนั้นถือเป็นสิ่งสูงสุดที่พุทธองค์ได้กล่าวได้สอนไว้ แต่ก็ด้วยความเป็นจริงนะครับมนุษย์ โดยทั่วไปปุถุชนทั่วไปนั้น ยังมีกิเลสมีตัณหามีความต้องการต่างๆอยู่กับตัว ของแต่ละบุคคลไม่เท่าเทียมกันเพราะนั้นในการปฏิบัติกระทำความดีของมนุษย์นั้นในส่วนแรกก็คือผู้ทำความดีนั้นมักจะหวัง สิ่งหรือผลที่ตนได้ทำนั้นว่าจะส่งผลดีกับตนอย่างไรแต่โดยทั่วไปนั้น 80-90% อาจจะไม่ต้องการเรื่องของนิพพานซึ่งพุทธองค์ได้กล่าวไว้นะครับซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดและเป็นสิ่งปรารถนาสำหรับ มนุษย์ ทั้งหลายที่ได้พ้นจากกิเลสตัณหาแล้วนั้นวันนี้ที่อาจารย์จะนำมาพูดถือเป็นความต้องการพื้นบ้านของบุคคลทั่วไปเพื่อให้เข้ากับบุคคลทั่วไปในสังคมปัจจุบันแล้วก็ผู้ที่ใฝ่สร้างความดีว่าแต่ละคนทำความดีก็อยากจะให้ผลความดีนั้นตอบแทนตนไม่มีใครครับที่ว่าทำความดีแล้วไม่ต้องการให้ความดีตอบแทนตนเองไม่เช่นนั้นก็ได้ชื่อว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีนะครับ เหตุของการทำความดีและเราหวังผลความดีนั้นถือว่าผิดหรือไม่จริงๆไม่ใช่เป็นส่วนที่ผิดนะ การทำความดีและเราหวังผลในส่วนของความดีนั้นเป็นการตั้งเขาเรียกความหวังความปรารถนาในผลของความดีซึ่งเป็นความต้องการของมนุษย์ทั่วไปเหมือนการบำเพ็ญบารมีของโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ทุกๆชาตินะครับพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ก็ตั้งความปรารถนาความดีของพระองค์นะครับในชาติสุดท้าย นะครับให้หลุดพ้นให้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่เป็นความดีอันสูงสุดเพื่อสร้างปรมัตถบารมีแต่บุคคลทั่วไปการทำความดีแต่ละคนก็จะมีความหวังซึ่งไม่เหมือนกันนะครับในหัวข้อวันนี้ที่เป็นเรื่องของความปรารถนาของคนวิมานดินวิมานฟ้านี่เป็นความปรารถนาของบุคคลทั่วไปนี่เป็นภาษาพื้นบ้านที่เราทั่วไปเคยได้ยินอยู่ทำความดีแล้วต้องอยู่ดีมีสุขนะครับถ้าเขาทำความดีแล้วไม่อยู่ดีมีสุขคนทำความดีก็จะท้อแท้หมดกำลังใจนะครับในหัวข้อที่พูดนี้มีหลายท่านอาจจะสงสัย มานานแล้วหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะ ที่เขาบอกว่าวิมานดินวิมานฟ้านั้นมันเป็นอย่างไรนี่เป็นคำนิยามที่เราอาจจะเคยได้ยินนะครับวิมานดินหมายถึงผู้ที่ อยู่บนโลกมนุษย์หรือมนุษย์ปุถุชนทั่วไปเนี่ย ที่มีบุญนะครับอันสมบูรณ์อยู่ดีมีสุขอยู่บ้านมีสุขที่อยู่อาศัยอันเป็นสุขเห็นไหมครับบางคนนี่เกิดมาที่อยู่อาศัยแทบไม่มีบางคนเล่ร่อนบางคนต้องไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่บางคนเนี่ยมีแค่เพิงเล็กๆในการหลับนอนบางคนเนี่ยหลังคามุงจากฝนตกลงมาเปียกปอนนะหลายคนสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ไปนั่งคุ้นคิดว่าเราทำไมไม่มีบ้านดีๆหรูๆเหมือนกับคนอื่นที่เขาอยู่อย่างอบอุ่นเหมือนเป็นวิมานบนดินนี่ครับเป็นความคิดของคนทั่วไปอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าถ้าเราทำความดีมากๆแล้วเนี่ยโอ้เขาว่าไปอยู่บนเมืองสวรรค์นี้มีวิมานสวยงามมีรัศมีสวยงามจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเรื่องนี้อาจารย์จะนำเรื่องของคำสอนของพุทธองค์มากล่าวเป็นหลักว่าเรื่องเหล่านี้มีจริงหรือไม่ถ้าใครนับถือพระพุทธศาสนาและเชื่อในคำสอนของพุทธองค์ก็ต้องเชื่อว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ผู้เป็นศาสดาได้สอนนั้นเป็นเรื่องจริงอาจารย์ยกตัวอย่างในอดีตครั้งหนึ่ง เมื่อพุทธองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพุทธองค์คิดจะโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับ ที่เป็นผู้ติดตามพระองค์เพื่อตอบแทนคุณนะครับณเมืองพาราณสีป่าอิสิปตนมฤคทายวันหรือป่าสวนกวางในครั้งนั้นเมื่อพระองค์ได้โปรดนะครับปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วนะครับได้มีนะครับ มานพเศรษฐีท่านหนึ่งอยู่ในเมืองพาราณสีคือนันทิยมานพนะครับซึ่งเป็นเศรษฐีอยู่ในเมืองพาราณสีได้พบพระองค์เมื่อได้พบพระองค์นี้ได้เกิดความศรัทธาอันแรงกล้านะครับได้นำ กับเอาอิฐหินในเมืองพาราณสีที่ตนอยู่นั้นนะครับอย่างดีคัดเลือกอย่างดีคัดสรรอย่างดี ไปสร้างนะครับไปสร้างเป็นวิหารขนาดย่อมให้พระองค์ได้อยู่สร้างอย่างวิจิตรพิสดารเลยนะครับพอนันทิยมานพได้สร้างเสร็จพระองค์ได้กล่าวว่านันทิยมานพ บัดนี้วิมานของท่านได้เกิดขึ้นแล้วในเมืองสวรรค์นะครับนันทิยมานพได้ฟังก็ตกใจว่าเป็นเช่นไรพุทธเจ้าค่ะพระองค์ได้กล่าวว่าบัดนี้ วิมานทิพย์ของท่านได้เกิดขึ้นแล้วบนสวงสวรรค์ด้วยบุญที่ท่านได้สร้างวิหารให้เราตถาคตได้อยู่อาศัยกันแดดกันฝนนะครับนันทิยมานพก็สงสัยข้าพุทธองค์ข้าพุทธเจ้ายังมิสิ้นไฉนเลยจึงมีวิมานเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์พุทธเจ้าค่ะพระองค์ก็บอกว่าด้วยแรงศรัทธาของท่านแรงบุญของท่านด้วยใจบริสุทธิ์ของท่านเมื่อท่านได้สร้างวิหารามก็ดีหรือวิหารให้เราตถาคตได้อยู่พักอาศัยด้วยจิตศรัทธาอันมั่นแรงบุญของท่านจึงทำให้เกิดวิมานทิพย์บนเมืองสวรรค์แม้ท่านยังไม่สิ้นวิมานนี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วนี่แหละครับเป็นความเป็นมาที่เป็นเรื่องที่พระองค์ยังมีพระชนชีพนะครับนันทิยมานพมีจิตศรัทธาได้สร้างวิหารให้พระองค์นะครับได้พักนะครับได้ทรงอยู่อาศัยณป่าอิสิปตนมฤคทายวันถือเป็นวิหารหลังแรกเลยถ้าใครไปกับอาจารย์นะครับที่เมืองพาราณสีนะครับที่ ปฐมเทศนาของพุทธองค์จะได้เห็นบริเวณนี้ยังมีซากให้เห็นอยู่เลยนะครับเป็นที่ที่นันทิยมานพได้สร้างวิหารให้พุทธองค์และเป็นสิ่งยืนยันถึงบุญเพราะฉะนั้นผู้ใดก็แล้วแต่มีวิมานบนดินแล้วแต่ไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างกุศลนะครับเห็นว่าเรามั่งมีร่ำรวยหวงสมบัติพัสถานมีความตนีทีเหนียวไม่สร้างที่อยู่อาศัยทิพย์ไว้สำหรับตนเองมีโอกาสเป็นไปได้สูงเมื่อสิ้นแล้วท่านอาจจะไม่ได้มีวิมานทิพย์เหมือนนันทิยมานพนะครับซึ่งในอดีตนั้นผู้ใดที่ไม่ประมาทเมื่อมีวิมานดินอันอบอุ่นสมบูรณ์สวยหรูแล้วท่านได้แบ่งปันทรัพย์สินของท่านนะครับช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเช่นไปซ่อมแซมไปดูแลวัดวาอารามนะครับวิหารอุโบสถก็ดีช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากในการให้ที่อยู่อาศัยเห็นครับมีการสร้างบ้านช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากบุญตรงนี้แหละครับจะทำให้ท่านได้มีวิมานทิพย์เหมือนเช่นนันทิยมานพที่พระองค์ได้เคยตรัสและบอกไว้แล้วนี่เป็นเรื่องของบุญบนโลกมนุษย์และบุญในภพวิญญาณถ้าท่านอยากได้วิมานดินที่ดีท่านต้องสร้างทานบารมีที่อยู่อาศัยและอยากจะได้ ที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นวิมานทิพย์ท่านก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลในเรื่องของวิหารทานซึ่งเป็นทานหลักในเกี่ยวเนื่องกับที่อยู่อาศัยจะทำให้ท่านมีวิมานฟ้าอันสวยงามเมื่อท่านได้สิ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ยกตัวอย่างมานะครับว่าเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลพุทธองค์ได้เคยกล่าวกับนันทิยมานพไปแล้วนะครับแล้วก็ มีอยู่จริงคราวนี้ผมจะถามท่านอาจารย์บ้างนะครับว่าในภาคปฏิบัติประสบการณ์ของตัวท่านอาจารย์เองนะครับสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ไปสัมผัสวิมานทิพย์ที่อยู่บนสวรรค์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อาจารย์ครับจริงไหมครับว่าวิมานที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผู้ที่ทำบุญทำทานหรือว่าสร้างวิหารทานเนี่ยครับอาจารย์
ครับ คุณตีถามตรงนี้เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านอาจจะงง <laughs> เพราะว่าคุณตีถามอาจารย์ตรงนี้อาจารย์ไปเห็นมาเหรอไปพบมาเหรออาจารย์ก็จะไม่พูดอะไรมากนะ
ครับ
ถือเป็นเรื่องของผลการปฏิบัตินะไม่ได้เป็นการโอ้อวดใดทั้งสิ้นใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรดูที่ดุลยพินิจเป็นเรื่องของการปฏิบัติจิตในขั้นหนึ่งนะครับเมื่อจิตเราบริสุทธิ์ครับสิ่งแม้เร้นลับอย่างไรนะครับ
ครับ
สิ่งทิพย์เราก็เห็นได้เมื่อจิตเราเข้าสู่สภาวะทิพย์เราอยากจะรู้สภาวะทิพย์เราต้องทำจิตของเราให้เข้าสู่สภาวะทิพย์เราก็จะรู้สิ่งทิพย์นะครับ สิ่งที่คุณทีได้ถามนั้น วิมานต่างๆที่อยู่ในภพวิญญาณอยู่ในชั้นสวรรค์นั้นเนี่ยเหมือนกันไหมต่างกันอย่างไรความเป็นไปนะครับที่เขาเป็นอยู่นั้นเหมือนบ้านเมืองของเราวิมานของเขาที่เกิดอยู่ในเมืองสวรรค์ก็เกิดจากผลบุญของบุคคลที่เคยอยู่บนเมืองมนุษย์แล้วสร้างบุญสร้างกุศลจนมีกำลังนะครับไปก่อร่างสร้างวิมานข้างบนโดยอัตโนมัติเขาเรียกว่าเป็นวิมานทิพย์ซึ่งลักษณะไม่เหมือนกันมีความละเอียดความงดงามความผ่องใสความมืดมัวไม่เหมือนกันวิมานบางท่านเป็นของเทพบุตรเทพธิดาใสสว่างสดใส
ครับ
โอ้เห็นแล้ว เราเอง อยากจะทราบว่าเขาทำกุศลใดๆมานะในอดีตก็มีพระโมคคัลลานะก็เคยขึ้นไปพบไปเจอมาแล้วนี่เป็นเรื่องจริงๆถ้าใครนับถือพุทธศาสนาและเชื่อคำสอนพุทธองค์ก็ต้องเชื่อว่าสิ่งนี้มีจริงๆพุทธองค์ได้กล่าวไว้และมีประวัติบอกไว้ด้วยแต่วิมานของบางท่านนักนางฟ้าเทพบุตรมัวหมองเราก็ดูเอ๊ะเป็นเพราะอะไรไปถามเขาเขาบอกว่าบุญเขาจะหมดอ๋อเป็นเช่นนี้หรือนะบุญจะหมดวิมานบางท่านไม่ปราณีตก็คือ
ครับ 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 ครับ
เป็นลักษณะปรากฏเจ็บหยาบแต่ก็ยังมีวิมานอยู่
ครับ
ด้วยเหตุผลใดอ๋อสมัยที่เขาศรัทธาสร้างวิหารทานสร้างแล้วสิ่งที่เขาได้สร้างนั้นปรากฏใช้สิ่งหยาบสิ่งไม่ปราณีตในการทำแบบลวกๆทำแบบไม่พิถีพิถันและจิตของเขาไม่ละเอียดก็ทำให้วิมานของเขานั้นมีลักษณะไม่สมบูรณ์เหมือนกับท่านอื่น
ครับ ครับ ครับ
วิมานบางท่านนี่เป็นแก้วรัศมีแวววาวนะในโลกมนุษย์เขาทำอะไรเนี่ยเราก็ไปสอบถามเขาเพราะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะปรากฏว่า
ครับ
เขาสร้างวิหารทานนะครับให้แด่เราสงฆ์นะครับพระภิกษุได้ใช้ด้วยความปราณีตจิตใจอิ่มเอิบผ่องใส ด้วยสิ่งปราณีตทั้งปวงแล้วก็อนุโมทนาบุญกับผู้อื่นด้วยให้แสงสว่างให้เทียนเข้าพรรษาให้ความสว่างพระภิกษุสงฆ์ในขณะอยู่จำพรรษา
ครับ
นะครับผลบุญนี้ทำให้วิมานปราสาทบางท่านนี่เรียกว่าปราสาทเลยนะคุณทีไม่ใช่วิมานอย่างเดียว
ครับ
คือใหญ่ยิ่งกว่าวิมานเรียกว่าปราสาทนะครับเคยพบเคยเห็นมาแล้วในส่วนนี้สำหรับการปฏิบัติถ้าผู้ใดอยากจะรู้เรื่องเหล่านี้ต้องปฏิบัติให้เยอะๆอันนี้เป็นเรื่องจริงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะอาจารย์เองก็ไปดูของอาจารย์ด้วยว่า
ครับ
<laughs> มีหรือยังหนอยังไม่มีเราจะทำอย่างไร
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดูของลูกศิษย์หลายๆท่านด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่องสนุกนะถ้าใครฝึกถึงได้ที่แล้วเนี่ยสนุกนะ
ครับ ครับ
จะไม่เบื่อไม่ง่วงเลยเนี่ยเป็นการฝึกภาคประสบการณ์จริงๆแล้วก็มีการยืนยันหลวงพ่อฤาษีท่านก็ปฏิบัติมาก่อนสอนให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะแยะได้พบได้เห็นมาก่อนเป็นอาจารย์ก่อนจะพบหลวงพ่อฤาษีก็พบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โทษ ก่อนพบหลวงพ่อสิงห์ดำก็พบหลวงปู่จักรวาลนะครับได้ปฏิบัติในสายวิชาของคุณยายแม่ชีปุกวัดปากน้ำนะครับในสายวิชาธรรมกายของท่านก็ได้รับรู้ผลตรงนี้มาก่อนก็ทำให้ยืนยันได้ว่าสิ่งเหล่านี้อัศจรรย์และเป็นจริงๆอยู่ในภพวิญญาณนะครับ
ครับ ครับถือเป็นเรื่องปัจจตังนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ถ้าคุณผู้ชมลองไปศึกษาแล้วก็เปิดอ่านดูในพระสุตตันตปิฎกก็จะเห็นได้นะครับว่ามีอยู่บางช่วงบางตอนที่อัครสาวกเบื้องซ้ายพระโมคคัลลานะได้ทูลถามพุทธองค์นะครับว่า ปราสาทหรือวิมานที่เห็นมานั้น มีจริงหรือพุทธองค์ก็ได้ กล่าวอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ยกตัวอย่างมาให้ฟังเนี่ยนะครับว่ามีอยู่จริงนะครับแล้วก็เป็นของนันทิยมานพผู้ที่สร้างวิหารทานถวายแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้นี่แหละครับยังไม่สิ้นชีวิตเลยครับแต่ว่าวิมานหรือว่าปราสาทเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งคำถามที่คุณผู้ชมที่ได้ติดตามแล้วก็เห็นอยู่นะครับว่ามีอยู่จริงแต่คราวนี้ครับอาจารย์ครับ ทำไมบางครั้งบางทีเราจะเห็นได้ว่าขึ้นไปบางปราสาทมีบริวารมีเหล่าเทวดานางฟ้าคอยรับใช้
ครับ
บางทีบางที่นะครับเป็นปราสาทหลังใหญ่เดี่ยวๆแต่ไม่มีบริวารไม่มีเหล่าเทวดานางฟ้าอยู่เลยครับอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์ก็ไปเจอด้วยตัวเอง นะครับตรงนี้ บางที่เนี่ยเห็นมีโดดเดี่ยวกับมีเทพบุตรนั่งอยู่โดดเดี่ยวบริวารไม่มี แต่บางหลังเนี่ยเข้าไปพบไปเจอเห็นเทพบุตรบริวารนางฟ้านี่เต็มเป็นร้อยเราก็สงสัยเข้าไปเยี่ยมเยียนท่านถามว่าท่านทำบุญกุศลใด นี่ครับท่านบอกว่าสมัยท่านเป็นมนุษย์นะครับท่านสร้างวิหารทานท่านได้เชื้อชวนบุคคลอื่นได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับท่าน
ครับ
ทำให้ท่านเกิดมาขึ้นมาอยู่บนนี้เมื่อสิ้นชีพเป็นมนุษย์แล้วได้มานะครับอยู่บนสวงสวรรค์จึงได้เกิดเป็นบริวารมีโดยรอบตัวท่านแต่อีกท่านหนึ่งที่อยู่โดดเดี่ยวท่านบอกว่าสร้างกุศลแล้วเราไม่อยากให้ใครร่วมกุศลกลัวแย่งบุญกับเราเห็นไหมครับปรากฏได้อยู่สวยงามแต่อยู่โดดเดี่ยวเลยไม่มีบริวารเลยนี่เป็นเหตุนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเราอย่าทำคนเดียวชวนเพื่อนชวนฝูงชวนบุคคลอื่นๆให้ร่วมบุญกับเราเมื่อเราสิ้นไปแล้วเราจะมีบริวารบางท่านเนี่ยทำบุญแล้วกลัวคนอื่นจะแย่งบุญอย่าเลยบุญนี้ใหญ่เราเอาคนเดียวดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
ตัวเองก็ได้บุญสมบูรณ์แต่ไม่มีบริวารไปนั่งเหงาอยู่เมืองบนสวรรค์ <laughs> อันนี้มีจริงๆนะใครได้วิชามโนมยิทธินี่เราขึ้นไปดูเลยนะครับโดยเฉพาะวันพระวันโกนเนี่ยเราเทพบุตรเทพธิดาเนี่ยจะมารวมตัวกันที่เทว ธรรมสภาเทวสถานตรงนั้นแล้วจะได้รู้เรื่องดีๆเยอะแยะจะไปเยี่ยมเยียนไปคุยกับเขาเหล่านั้นได้เลยนะครับ
ครับนี่ถือเป็นเหตุหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ครับที่ เวลาที่อาจารย์จะทำบุญหรือว่าสร้างทานอะไรใหญ่ๆอาจารย์ก็มักจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะครับหรือว่าพุทธศาสนิกชนนะครับไปร่วมบุญกันเหตุนี้นี่เองนะครับจึงทำให้
ครับ ครับ
ปราสาทหรือว่าวิมานแต่ละหลังเนี่ยมีบริวารคนรับใช้เทวดานางฟ้าอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครที่ทำบุญคนเดียวกลัวคนอื่นจะมาแย่งบุญไปวันหนึ่งถ้าคุณสิ้นคุณมีวิมานอยู่บนสวรรค์จริงแต่คุณจะต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวไม่มีใครมาอยู่แย่งกินแย่งใช้บนสวรรค์อย่างแน่นอนอีกสิ่งหนึ่งครับอาจารย์ฮะเวลาเราถวายสังฆทาน
ครับ
เครื่อง ไทยธรรมสังฆทานอะไรต่างๆอาจารย์ก็มักจะบอกว่าจะต้องมีให้ครบไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนก็คงจะเป็นเทียนนะครับอาจารย์ครับปัจจุบันก็สะดวกรวดเร็วนะครับวัดวาอารามเป็นหลอดไฟ
ครับ ได้หลอด ครับ
อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
เป็นส่วนประกอบหนึ่งในสังฆทานถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะสมัยก่อนนั้นไม่มีไฟฟ้านะไม่มีหลอดไฟ ญาติโยมก็จะไปหาด้ายควันกับเทียนขี้ผึ้งแท้
ครับ
มาประกอบถวายนะครับสมัยนี้เทคโนโลยีทันสมัยก็มีหลอดไฟการถวายดวงประทีปเพื่อให้แสงสว่างแด่พระภิกษุสงฆ์ในการทำวัดสวดมนต์นั้นจะส่งอานิสงส์ถึงรัศมีกายตัวเองก่อนนะพอส่งผลถึงรัศมีกายตัวเองแล้วจะไปส่งผลถึงที่อยู่อาศัยวิมานของตนในภพวิญญาณให้สว่างไสวมีรัศมีเรืองรองวิมานบางท่านนี่รัศมีเรืองรองถ้าเป็นระยะของมนุษย์เนี่ยเป็น10 กิโลเมตรสว่างโพลงแต่วิมานบางท่านนี่ลิบหลีลิบหลีไม่มีแสงแวววาวนี่ไม่เคยถวายประทีปโคมไฟ
อ๋อ ครับ
เพื่อบูชาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาเลยด้วยเหตุนี้การถวายประทีปโคมไฟจึงมีมาแต่อดีตในครั้งสมัยพระปัจเจพุทธเจ้านะครับเศรษฐีใหญ่คือมหาโชติกะเคยถวายดวงแก้วประทีปนะแค่ดวงเดียวเกิดมาเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยมีบ้านอาศัยตัวเองดุจเสมือนปราสาททำให้เจ้าเมืองนี่อิจฉาเลยเนี่ยมีเรื่องจริงๆก็มีมาแล้วในอดีตนะเรื่องการถวายประทีปโคมไฟมีผลนะต่อความเป็นไปของผิวกายตัวเองจะมีผิวกายผุดผ่องผ่องใสมีเรือนบ้านที่อยู่อาศัยก็ดูงดงามใครเห็นก็ดูโอ้ยบ้านหลังนี้ทำไมสวยขึ้นไปเป็นนางฟ้าเทวดาอู้วิมานก็สวยเห็นไหมมันส่งผลจริงๆในเรื่องของอำนาจบุญนะครับ
ครับ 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 เอาละฮะก็ตรวจสอบกันให้ครบนะครับเวลาที่เราทำบุญหรือว่าถวายสังฆทานว่าสิ่งที่เราถวายให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านไปเนี่ยนะครับครบสมบูรณ์หรือเปล่าคำถามสุดท้ายครับ1 นาทีสั้นๆตรงนี้ครับอาจารย์ครับคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะถามท่านอาจารย์เหมือนกันครับว่าแล้วเวลาทำบุญแต่ละครั้งต้องอธิษฐานหรือกล่าวอย่างไรถึงจะได้มีวิมานครับอาจารย์ครับ
การอธิษฐานขอวิมานจริงๆไม่ต้องอธิษฐานขอแล้วมันอยู่ที่บุญที่เราได้กระทำว่าเราทำอะไร
ครับ
เราทำบุญอะไรเราก็ได้อย่างนั้น
ครับ
เราสร้างวิหารทานเราก็จะมีที่อยู่อาศัยสมบูรณ์
ครับ
ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากที่เขาไร้ที่อยู่อาศัยเมื่อบางคนให้คนยากไร้เนี่ยไปสร้างเพิงพักสร้าง ศาลาระหว่างทางศาลาชำรุดทรุดโทรมมากูเป็นพระอินทร์ที่เราเคยกล่าวไปแล้วเนี่ยคือผลบุญตรงนี้เองมันเกิดเองบางครั้งไม่ได้อธิษฐานเลย
ครับ ครับ
แต่ผลตรงนี้ที่เราไปทำมันส่งผลของมันโดยอัตโนมัติด้วยอำนาจของกำลังบุญนั่นเองนะครับนั้นอยากได้วิมานอยากได้บ้านสวยงามจำไว้สร้างวิหารทานโบสถ์ศาลาพักร้อนก็ดีให้ที่พักอาศัยแก่ผู้ทุกข์ยากยากไร้ก็ดีอันนี้เป็นผลที่ทำให้ท่านมีบ้านอยู่อาศัยสมัยเป็นมนุษย์ก็จะสมบูรณ์ตายไปแล้วอยู่บนเมืองฟ้าก็ได้มีวิมานอันสวยงามนะครับ
เอาละครับ